กันมันเพลินอย่างนี้นะนะนะครับถ้าลุงมงคลไม่เกรงใจ เอฟ ซี ลุงมงคลยังไม่ลงหรอก นะครับนี่มันจะตีหนึ่งแล้วนะครับเออจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ นี่แหละก็เกรงใจนะครับอืม และอีกอย่างหนึ่งลุงมงคลก็หิวข้าวด้วยนะครับนะทั้งเกรงใจและตัวเองลุงตัวเองตัวลุงมงคลก็หิวข้าวด้วย ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยนะครับ <laughs> ว่าเออเออนะครับเออนะครับลุงมงคลกินข้าววันละสองมื้อนะครับเนาะเอ่อข้าวดึกกับข้าวอ่าข้าว อ่า ครึ่งค่อนวันไม่ต้องเกรงใจกันสนมเผ็ดน้อยนะครับนะ มันมาถึงเที่ยงคืนแล้วลุงมงคลจะไปเกรงใจอะไรนะครับนะ อุ้ยนะครับแล้วตอนนี้ก็จะให้นะครับสนมเป็นน้อยเนี่ยไปนอนหลับมันหลับไม่ลงแล้วนะครับนะ นะครับจะกลับตาลงไปได้อย่างไร นะครับนะหัวใจมันเจ็บ ไอ้หนุ่มกรุงเทพมันมาแย่งแฟนนะครับว่า นะครับจะหลับไม่ลงแล้วมันเที่ยงคืนนะครับอุ้ยนะครับปวดหัวกันนักหนาปาป้านนะ นะครับกินข้าวเลอะเทอะนี่คือดูดูลุงมงคลไหมคุณวาสนานะครับโอ้มาเคี้ยวจบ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 หน้าจอเลยนะครับลุงมงคลเออนะครับเอากับข้าวมาเคี้ยวหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะไปไปเลียนแบบเขาอีกนะไปเลียนแบบอีจำเลยนะครับเนาะเหมือนไอ้ไอ้จำเลยมันกินข้าวเนาะ อืมวันนี้สิเนาะ วันนี้สิ <laughs> ในจำเลยนะมันกินข้าว ป๊าดนะครับเนาะเออนะครับมันจะอะไรขนาดนั้นไปกินข้าวให้คนอื่นเขาดูนี่นะ ใน เค เอฟ ซี มันนะแก อุ้ยดูถึงแม่กินนะครับลุงจ๋านะครับขายหนูก่อนได้ไหมนะครับโอ้กูจะบ้าตายนะครับ เอฟ ซี มันบอกว่าขายส่งใส่ถุงพลาสติกไปส่งให้มันได้ไหมนะครับ เออ นะครับโอ้ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะนะครับกินข้าวนะครับ เอฟ ซี มันโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น นะครับโอ้ยนะครับจะให้จำเลยคายใส่ถุงนะครับส่งไปให้มัน นะครับโอ้ยนะครับลุงมงคลนี่จะบ้าตายจริงๆนะครับเออ เวลาเขาบอกว่า เอฟ ซี ข้างไข่ก็ข้างไข่จริงๆนะครับเอาลิ้นออกมานะครับด้วยค่ะเวลามันกินข้าวนะครับ นี่นะครับ อืม นี่นี่นะครับนะ นี่ นะ เอฟ ซี นะ อืมนะลุงก็ อัน อันนี้ก็ ไม่ต้องบริจาคให้ลุงส่งรถนะ อืม อ่า ช่วยซื้อครีมก็ได้นะ <laughs> ลุงมงคลก็ปวดหัว คุณลุงจะหนีแล้วก็ตรวจดูก่อนนะครับนะก็ว่ากดไลค์กันหรือยังนะครับนะเอาละครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับนะนะครับนะครับไอ้จำเลยในการกระทำของมันลุงมงคลนะบางทีนั่งดูก็หัวเราะกัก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 เลยนะครับ เออนะครับบายบายค่ะนะครับลุงมงคลขอบคุณค่ะนะครับแม่วิไลวังมนธรรมวงศานะครับแม่ใหญ่ช่องลุงมงคลนะครับนะ นะครับโอ้นะครับคุณสุนีนะครับขำขำนะครับทำเหมือนมากๆนะครับว่าอ่า นะครับมันกินแบบหมูหรือแบบหมาก็ลุงมงคลคล้ายๆนะหมูกินลำนะครับไปวันจันทร์สิงห์นะครับเนาะจริงๆนะครับนะพูดไปมันก็จ๊อบปากมันอยู่อย่างนั้นนะครับเออนะครับก็แปลกดีนะครับนะเออมันไปน่ารักมันไปน่านับถือตรงไหนนะครับลุงมงคลก็งึดหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับแล้วก็นะครับสมาชิกช่องนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ ที่เข้าแวะเข้ามาดูแล้วนะครับถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างลุงมงคลชาแนลก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันใหม่นะครับโชว์ความหล่อรอบดึกนะครับเห็นนะครับแม่วิไลหน้าตีจังเลยนะครับแตงโมพารวยนะครับคุณถนอมนะครับแม่วิไลโอ้โหนะครับสามหล่อนะครับหลับฝันดีครับลุงมงคลนะครับสวัสดีนะครับนะนะครับสวัสดีครับ